ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะพาไปชมงานกาชาดกันนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกกันเลยว่ามีการเลื่อนกันมาแล้วนะคะถึงห้า
ค่ะ อืม ค่ะ
ครั้งแต่ว่าประชาชนก็ต่างให้ความสนใจนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราจะมีกิจกรรมหนึ่งนะคะก็คือการสอยดาว
อืม นะ
สอยดาวพาโชคนะคะ แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าการสอยกัลปพฤกษ์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะรายงานพิเศษจะพาไปชมกันนะคะว่างานกาชาดรูปแบบออนไลน์ที่จะจัดขึ้นนะคะในวันที่
ค่ะ อืม
สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็น่าสนุกสนานขนาดไหนไปรับชมกันค่ะ
หนึ่งกิจกรรมที่เรียกความสนใจจากประชาชนที่มาเที่ยวงานกาชาดได้เป็นอย่างดี สมัยก่อนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มีการสอยผลกัลปพฤกษ์เป็นครั้งแรก โดยกองบรรเทาทุกข์ได้จำลองต้นกัลปพฤกษ์ประดิษฐ์เป็นลำต้นและผล โดยผลปั้นด้วยดิน ข้างในบรรจุเลขสลากไว้ ให้ผู้เล่นใช้ไม้ตะกร้อสอยเหมือนกับที่สอยผลไม้ สมัยนั้นไม่ได้กำหนดราคาค่าสอยไว้ตายตัว ตามแต่ผู้เล่นจะบริจาค บางรายก็ไม่ขอรับรางวัลบริจาคกลับคืนให้ใช้เป็นของรางวัลต่อไป โดยรางวัลจะเป็นเครื่องยา เวชภัณฑ์และเสื้อผ้า ถ้าปัจจุบันกิจกรรมนี้ก็จะกลายมาเป็นกิจกรรมสอยดาว เสี่ยงโชคชิงรางวัล โดยแต่ละหน่วยงานจะจัดกิจกรรมสอยดาวจัดรางวัลต่างๆ เพื่อดึงดูดใจผู้มาเที่ยวชมงานให้เข้ามาลุ้น และร่วมทำบุญกับสภากาชาดไทย งานกาชาดกับมนต์เสน่ห์ห้าสถานที่ที่คิดถึง หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับงานกาชาดที่สวนอัมพร แต่ท่านทราบหรือไม่ การจัดงานกาชาดมีการย้ายสถานที่จัดงานมาแล้วถึง ห้า สถานที่ โดยครั้งแรกของการจัดงานปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า จัดณสนามหลวง ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้ย้ายสถานที่มาจัดงานอย่างพระราชอุทยานสรานรม ถัดมาในช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้ย้ายมาจัดที่สถานสวภาสภากาชาดไทย ต่อมาในปี สองพันห้าร้อย งานกาชาดได้ย้ายสถานที่ไปยังสวนอัมพร ลานพระบรมรูปทรงม้า ถนนศรีอยุธยา ถนนราชดำเนิน จากนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริเวณการจัดงานได้ขยายออกไปถึงสนามที่ทำการสำนักพระราชวัง หรือสนามเสือป่า จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ย้ายสถานที่จากสวนอัมพรมายังสวนลุมพินี และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา จึงปรับรูปแบบการจัดงานกาชาดตามวิถีใหม่ หรือ New Normal จาก On Ground สู่ออนไลน์ ซึ่งเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กับครั้งแรกของงานกาชาดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ และในปีนี้งานกาชาด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังพบกันในรูปแบบงานกาชาดออนไลน์อีกปี